ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
วันนี้กลุ่มราษฎรนัดหมายชุมนุมกันที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย เขามีชื่อกิจกรรมนะนับหนึ่งถึงล้านคืนอำนาจให้ประชาชน ก็มารวมตัวกันตั้งแต่ช่วงบ่ายสามที่ผ่านมาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะ
อืม
หม้อกะละมังฝาหม้อยังคงเอาติดตัวกันมา
ใช่ครับ
มาเคาะมาตีกันอ่ะเนี่ยอย่างที่เห็นน่ะนะคะ แล้วก็กิจกรรมมีความวุ่นวายเกิดขึ้นเล็กน้อยในช่วงที่ตำรวจเนี่ยนำรถขยายเสียงเข้ามาในพื้นที่ชุมนุมอ่านประกาศขอให้ยุติการชุมนุมเนื่องจากผิดพรกฉุกเฉิน พรบควบคุมโรคทำให้กลุ่มผู้ชุมนุมไม่พอใจนะคะ เคาะหม้อกันเสียงดังมากขึ้น มีการตะโกนด่าทอตำรวจขับไล่ตำรวจออกจากพื้นที่ ส่วนกาดของกาดวีโว่เนี่ยเข้าไปเผชิญหน้ากับตำรวจ แล้วก็มีการผลักดันจนต้องถอยร่นกันออกไปนะคะ
ครับ
ส่วนทางฝั่งผู้ชุมนุมนำผ้าสีแดงขนาด สามสิบ เมตร มาวางบนผิวการจราจรฝั่งถนนราชดำเนินขาเข้านะคะ เพื่อให้ผู้ชุมนุมเนี่ยทำกิจกรรมต้องมีการปิดการจราจรที่ถนนราชดำเนินฝั่งขาเข้ามุ่งหน้าสะพานผ่านฟ้าผ่านฟ้าลีลาศส่วนไม้พานุพงศ์ค่ะได้เดินทางเข้ามาในพื้นที่แล้วก็บอกว่าจุดมุ่งหมายของการชุมนุมครั้งนี้ยังคงเน้นไปที่การเรียกร้องให้คืนอำนาจประชาชนส่วนแกนนำสี่คนที่ถูกจับกุมไปก่อนหน้าก็ขอให้เป็นไปตามกระบวนการของกฎหมาย
ครับ ครับ
แล้วก็พูดถึงผ้าสีแดง สามสิบ เมตรด้วยนะคะว่าเอามาให้ผู้ชุมนุมช่วยกันเขียนข้อความเรียกร้องจะเอาขึ้นไปห่มที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
อืม
และป้ายข้อความในการทำกิจกรรมก็คือระบุเนื้อหาเรียกร้องให้ปล่อยแกนนำเช่นปล่อยเพื่อนเราแล้วก็เอาภาพผู้ต้องหาสี่คนที่ถูกคุมตัวไปนะคะทั้งเพนกวินพริษฐ์อานนท์นำพาในคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง และ หนึ่งหนึ่งหก รวมไปถึงพรบโบราณสถานด้วยค่ะ
อืม
สำหรับการรักษาความปลอดภัยโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะคะก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายชุดเลยค่ะมาดูแลมีชุด
ครับ
อี โอ ดี เข้ามาในพื้นที่ด้วยนะคะเอาเครื่องสแกนเข้ามาเอาสุนัขดมกลิ่นเข้ามานะคะเพื่อหาวัตถุระเบิดโดยรอบอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยค่ะ
ครับ ภาพรวมก็เป็นไปโดยปกตินะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ ผมจั๊ด ธีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ